ในห้องแขกเนาะ ในห้องแขกอย่างเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ ก็ยังอยู่กับการ ส่งผักและก็ขายผักเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะยังอยู่ที่ร้าน ขายส่งนะครับทั้งขายส่งและก็ขายปลีกนะบนร้าน ที่ตลาดสด เมืองสุรินทร์นะฮะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปไหนนะครับจนถึงเย็นนะพี่น้องจนถึงเย็น ถึงจะได้ กลับนะเพราะว่าวันนี้มาช่วยงานทางด้านร้านเขา2 วันนะครับ2 วัน ไม่รู้ว่าทางด้าน
ให้ใครเราไปดู ป้านี่ฉันก็พามา ใครมาเก็บเงินมะเขือเบียร์ซื้อมะเขือใส่มา
คือน่าจะเครือตะมง เมื่อเช้าวันนี้รู้สึกว่าคึกคักครับตอนช่วงเช้าครับ น่าจะงานเยอะนะครับพี่น้อง มีเจ้าหนึ่งนะครับขอบคุณทางด้านลูกค้าที่ ร่วมมาซื้อของในเพจของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนทุกคนนะครับ ทางร้านก็ มีของ ไปดูมะเขือให้เขาหน่อย
ย้ายไปอยู่นั่นน้อง มันเลยให้พากันไปซอยใหญ่ของไปของทางโอ้ของไง เบียร์อยู่ห้องเบียร์เบิดแล้วเบียร์มันเสลือเมื่อไหร่บอกว่าเมื่อใจกระดอกให้ เขาคิดเอาที่อยู่เกิน แล้วคิดเอาตัวที่อยู่เสลือว่าต้องขึ้นค่าประกัน ประมาณ ยังไม่แน่ใจ เขาก็ยังหาซื้อให้อยู่ตัวนี้
60 70 บาท
ทอน40 บาท นะ อันนี้กิโลเท่าไหร่ มองเบอร์โตบ้านโตลงเบอร์ อันนี้โล 65 จ้ะ ปีเนาะ 103 จ้ะ จ้า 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 อันนี้พี่ทอนนี่ก่อน พี่ทอนอันนี้ก่อนนะ ทอนอันนี้สัก 195 จ้ะ
อันนี้ 195
4 โมง
โลตรับ รับ แม่จ้ะ
โอ้ มา บดเอาทุกวันเลยป่ะ เอาทุกวันเลย
ทุกวัน
เอาทุกวัน เรียกเก็บเอง
บดฝากไว้หักค่านั่นอยู่
เอ๊ะ มีไหม มีไหมมะเขือ เดี๋ยวมา
มากี่บาท มากี่บาท
ต้องลดราคานะ
200 แล้ว
เมื่อกี้เราขาดทุนไปแล้วรอบหนึ่ง เมื่อกี้ขาดทุนนะ
มุนก็ 200 เนี่ยเหล็กขายสอง
เออ ไม่รู้
ไม่รู้เรา แต่ป้าคิดทำงานนะ 200 จ้ะ จ้ะ
โอ้ ใครยังไม่กินข้าวก็สั่งข้าวมากินหน่อยเด้อ ใครจะสั่งข้าวก็สั่งมากินเด้อ ฝากด้วย ฝากด้วยหนึ่งจาน
เนี่ย ก็เนี่ยป้าสั่ง
นี่ก็เป็นบางช่วงนะครับ เป็นบางช่วงที่คนเข้า ถ้าลูกค้าจะเข้ามาก็จะพร้อมกันนะ จะส่วนมากนะครับ เป็นส่วนมากเลย
ไม่ได้ไปดูยีราฟ ของพี่จุ๋มที่ร้านไม่มีขาย ของเราไม่มีเลย
<laughs> จะได้เดินสะดวกใช่ไหม
ไม่มียีราฟขายเลย นี่ตะกี้มอได้ไหม
หมูสับ กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับไข่ดาวไหม
ไข่ดาวไม่ต้อง
ไม่ต้องเนาะ
เดี๋ยวมันจะดาว
เท่าไหร่เนี่ย
10 บาทครับ โอ้ย ไม่ใช่ ตัวนั้น ไอ้ถุงกี่บาทนี่ ไม่ ไอ้นั่นนะ ไอ้ตัวเอาออกมาจากฝั่งนู้นนะ ครับผม 10 บาทใช่ไหม มันไม่สวย ไม่ขายออกไปล่ะ ขายออกไป ถ้ามันไม่สวย ขาย 5 บาทก็ขายออกไป มันไม่สวย ไอ้สวยอยู่นี่ก็ขายเต็มราคา
อันนี้เต็ม 15 บาท
ไม่ ไม่ อันนี้ 10 บาท
10 บาทก็เอา
10 บาท 10 บาท
จ้ะ
ไม่มี
ก็ขี่รถไปซื้อเลย มาหาพี่น้องผมก็ใส่ ไม่ซื้อมาเยอะหรอก มาให้แต่นี่ลูกค้าคนเดียวก็พอได้ ไม่มี แกคิดเงินเขาไปแล้วถุงหนึ่ง แค่นั้น แกมองไม่มีหรอก
เอาสองถุง
ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งแป๊บแป๊บเดียว
จ้ะ แผงเท่าไหร่
เบอร์ 1
ไม่ต้องเอามาหรอก มันแพง ไม่ต้องเอามาเยอะหรอก เอาเงิน ซื้อเงินไป 200 นะ ไปซื้อมา ไม่ต้องให้เขาเอามาเก็บเงินหรอก ซื้อไป 200 ซื้อให้แต่ลูกค้าประจำแค่นั้น ที่เหลือก็มันไม่มีทำไง
เอามาถุงนึงอะ
แกคิดเงินเขาแล้วถุงหนึ่ง
178
ครับผม
ไข่เบอร์ 1 สองแผง
ครับผม
แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง เป็นเท่าไหร่
เบอร์ 1 สองแผง
เออ
เบอร์ 1 สองแผง 84 คูณ 2 แล้วอะไรอีก 168 แล้วอะไรอีก
10 บาท
อันนี้ 10 บาท
เป็น 178 อะไรอีก
178
อ่ะ ครบแล้วครับ
ถูกต้อง
ครับ เออ ให้เขาแจกคนกินไป แล้วก็กิน แล้วก็ซื้อกินเอา ช่วยเขาซื้อมั่ง ช่วยเขาซื้อกินมั่ง คนที่ไม่มีก็เข้าไปเอาครับ ก็แจกก๋วยเตี๋ยวครับ ฝั่งทางโน้นครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ ที่แจกก๋วยเตี๋ยว 10 บาทครับ
นอกแค่380นี่เอาโหระพา20ถุงเลยครับโหระพา20ถุง
ครับผม
เป็นการส่งถุง
อ่า
168 168 107 888ครับผม
เองเอาบวกเอาถุงใส่บวกให้
อ่ะ อ่ะจ่ายเงินแกจ่ายเงินแล้ว
จ่ายเงินหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ที่วัยรุ่นใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อนแกไล่เงินให้พร้อมเลย
แม่ค้า เนี่ยถือไอ้ขนมนี่เนี่ยมันจะยุ่งยากเนี่ยเอาถุงใหม่ไหม
นี่ นี่ทางด้านของเราก็ช่วงจังหวะลูกค้าจะเข้ามาพร้อมกันแล้วก็มีเรื่อยๆครับ วันนี้คึกคักกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานรู้สึกจะออกเงียบๆหน่อยนะครับแต่วันนี้เป็นวันที่มีงานมีการนะฮะ ไอ้ตรงนู้นแหละไอ้คนนั้นใช่ไหมงานนั้นไหม ที่ว่าเอามาให้งานอ่ะ งานไหน ไม่เนี่ยใบอีหลานเนี่ย
ยี่หร่าเราอยู่ในบ้านไม่ใช่มีอีก
ไอ้ใบอะไรนั่นมาแล้ว
ใบยี่หร่าในบ้านไม่ใช่มีอีกไอ้ยี่หร่าไม่ใช่ไหน ในบ้านเราไม่มี
เอามากวน
ในนั้นก็ไม่มีไปดูแล้ว
ก็ซื้อให้เราออกมาไม่มี นี่อยากได้ไปแบ่งอยู่นี่มาไปขาย
นี่ว่าแม่เอาไปกักไว้ไม่มีหรอ
ไม่มี
ตาเรียบร้อยเฮ้ย
ตั้งอะไร
เดี๋ยว
ไปไหน
500
ฮะ
500
เอาไปทำไม500
ไป
เออไปมันก็ยิ่งเป็นโรคเยอะอยู่ไปทำไมเวลาร่างกายมาทำงานนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับแล้วไม่เสียงาน
เวลา
ของแม่อย่างเดียวใช่ปะ
เออ
กระเทียมพ่อ45 บาท งองู
นี่ไม่พอแม่งแม่งไปไหม
ตื่นยัง
แม่
ตื่น
ขอปลาหน่อยไหม เขาไม่มีโรคมาพูดยิ่งเป็นร้อน ไปทำไม ไอ้เพื่อนเด็กฝากเงินออกมาโอนบ่
อืม
เพื่อนเด็กเงินออกมาบ่ เอาไว้เอามาให้เอามากับเจ้า พอแล้วพอแล้วไปใช้อะไรเยอะแยะ
สี่
อ๋อพอแล้วไปใช้อะไรเยอะแยะ ถ้ารู้ไปไม่เองก็บ่นอีก ไปเมาไปกินน่ะ ขับรถมาจะมาแบบไหนไอ้เบียร์ ตำรวจเขากากกลางให้ไปไหน เบียร์ ถ้าเองมาจะมายังไง เองไปแล้วกินเมาเองจะมาแบบไหน
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ